ต่อไปจะเป็นรายการเงินหักนะคะ ซึ่งในโจทย์กำหนดให้เงินหักคือการขาดงานนะคะ ซึ่งเราก็จะเข้าไปที่ฐานข้อมูลนะคะ แล้วก็เข้าไปเพิ่มและแก้ไขรายการเงินหักนะคะ เลือกรหัส เอ บี เอส หรือการขาดงานนะคะ เลือก เอฟ สอง แก้ไขค่ะ ซึ่งเราจะมาดูกันตรงที่การคำนวณก่อนหักภาษีและก่อนหักก่อนขอโทษค่ะ ก่อนหักประกันสังคมนะคะ ซึ่งในการคำนวณภาษีเนี่ยเราต้องนำการขาดงานไปคิดรวมไปหักออกก่อนด้วย เพราะฉะนั้นในช่องของการหักก่อนคำนวณภาษีเราจะใส่ตัว Y นะคะ ถูกต้องแล้วก็มาดูที่ประกันสังคมนะคะ ซึ่งประกันสังคมเราจะไม่นำการขาดงานหรือว่าเงินเพิ่มต่างๆมาคิดรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ตัว N หรือ No นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ